สวัสดีครับ อาจารย์ที่ชื่นชอบในการต่อนกเขาทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็มาเตรียมอุปกรณ์นะครับ เตรียมอุปกรณ์ ส่งปืนกลนะครับผม ส่งปืนกลไปประจำการที่มหาสารคามนะครับผม เป็นนกคู่ใจอีกตัวนะครับผม เป็นนกต่อคู่ใจอีกตัวหนึ่งนะครับ อยู่นำกันมาโดนนะครับผม มื้อนี้ก็ได้ เปิดแบ่งนะครับ เปิดแบ่ง เพื่อให้เด็กรุ่นใหม่เพิ่นขึ้นมาแทนนะครับผม เด็กน้อยรุ่นใหม่เพิ่นก็เกิดมาหลายนะครับ จนบ่มีหม่องสิไว้แล้วนะครับอยู่บ้าน เลยได้จำใจแบ่งออกนะครับผม แบ่งออก เปลี่ยนกันเล่นนะครับ เปลี่ยนกันเล่น ถือว่าเปลี่ยนกันเล่นนะครับผม เป็นนกต่อที่ประสบการณ์โชกโชนนะครับ แต่ก็เปิดในราคาลูกนกนะครับผม เปิดในราคาลูกนกของค่ายใหญ่ๆเพิ่นนะครับ แต่บ่เป็นหยังนะครับผม พอใจที่จะเปิดในราคานั้นเนาะ ครับ นี่ครับกล่องที่เราเตรียมไว้นะครับกล่องที่เตรียมไว้ ก็จะได้ส่งเพิ่นนะครับ ประมาณมื้อนี้แหละครับส่งเพิ่น วันนี้วันจันทร์เด้อวันจันทร์ที่ เท่าไหร่ มื้อนี้วันจันทร์นะครับผมจำวันที่บ่ได้ครับ วันจันทร์ก็ได้เตรียมอุปกรณ์ส่งเพิ่น ก็ได้นับรถเพิ่นประมาณเที่ยงนะครับผมประมาณเที่ยง เดี๋ยวมารอติดตามคลิป ท้ายๆกันนะครับผมจะมีคลิปให้ชมนะครับของการเล่นของปืนกลนะครับผม เอาออกมาเช็คนะครับมื้อนี้ ก่อนสิเดินทางพรุ่งนี้นะครับผม ปืนกลครับปืนกล เอาออกมากินบรรยากาศนะครับตอนค่ำๆบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ ก่อนเดินทางพรุ่งนี้นะครับผมปืนกล ถือว่า ได้หัวใจอีกห้องกันไปเลยนะสวัสดีครับพี่น้อง FC คนต่อนกทุ่งกุลาทุกท่านนะครับ อันนี้เอาปืนกลเอามาเช็คให้เพิ่นนะครับผมก่อนสิส่งพรุ่งนี้นะครับผม วันนี้วันจันทร์ครับ ส่งที่สารคามครับผม มาแบบค่ำๆนะครับวันนี้ เวลาประมาณ5 โมงนะครับ5 โมง 5 โมงเย็น ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับผม กับบรรยากาศทุ่งนาคือเก่าครับ เดี๋ยวมารอลุ้นนำกันครับผม ว่าสิมีนกป่าขันหรือบ่มีนะครับ แต่ไอ้เจ้านี่บ่เกี่ยวกับนกป่านะครับผม เป็นสายที่โยนหานกนะครับเป็นสายที่โยนหานกดี เนี่ยครับบินมาแล้วครับผม นี่เห็นไหมครับ เดี๋ยวมารอลุ้นนำกันครับผม เดี๋ยว